สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราเจอกันใน iPhone สิบเอ็ด นะครับ อาการชาร์จไม่เข้า หลังจากที่เรา ทำเสร็จนะครับ ก็ จะประมาณนี้ นะครับ นี่คือเรายังไม่ได้ประกอบเมนบอร์ดนะครับ เรายังไม่ได้ประกอบเมนบอร์ด อ่าเรามาดูกันนะครับ วิธีการ test ให้ได้แบบนี้ test ยังไงครับ อ่านี่จอเขามีปัญหาด้วยนะ โอเค เรามาดูกันก่อน นะครับ ผมยังไม่ได้ประกอบเมนบอร์ดนะทุกคน วิธีการ test ก็คือบอร์ดเนี่ยมันมีสองชั้นใช่ไหมครับขอแกะ ตัวจอแป๊บหนึ่ง นะครับ วิธีใครวิธีมันนะครับ ผมก็จะแยกบอร์ดนะครับ แล้วก็มาประกอบบอร์ดบนเนี่ยอยู่ด้านบนนะครับ เพื่อจะได้รู้ว่า เครื่องมันเปิดติดอยู่หรือเปล่า นี่เห็นไหมครับ ยังไม่ได้ประกอบ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องหาวิธีแยก เมนบอร์ดชุดบนออกมานะครับ แล้วก็เปิดมันด้วยเมนบอร์ดชุดบน นะครับ อย่างเดียว นะครับ หลังจากที่เราเปิดเมนบอร์ดชุดบนอย่างเดียวแล้วปุ๊บให้เรามาเสียบชาร์จนะครับ ต่อสายแพรชาร์จ ต่อจอ แล้วก็ต่อแบตเตอรี่เสียบดู หากมันเปิดติดชาร์จเข้าปกติ แสดงว่าเมนบอร์ดด้านบนไม่มีปัญหานะครับ ก็ไปไล่เมนบอร์ดด้านล่าง นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ไอ ซี ชาร์จมันมีปัญหา ผมก็เลยแยกบอร์ดมาเปลี่ยน ไอ ซี ชาร์จตัวนี้เข้าไป เปลี่ยนไปสองตัวแล้วนะครับ มาได้เอาตัวที่สาม นะครับ เหมือนที่เห็นใน คลิปเบื้องต้นนะครับ ก็วิธีการ test บอร์ดก็แตกต่างกันไปนะครับ มาดูวิธีการของผมเนี่ย ผมก็จะใช้บอร์ดล่างนี่นะครับ เป็นฐานแล้วก็หาสติกเกอร์มาปิด นะครับ นี่เห็นไหมครับ พอสติกเกอร์มาปิดปุ๊บ ก็ test บอร์ดได้เลย นะครับ หลังจากนี้เราก็ต้องไปประกอบนะครับ นี่เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้ว iPhone ที่เป็น บอร์ดสองชั้นหรือบอร์ดแซนด์วิชเนี่ย นะครับ เราสามารถแยกบอร์ดแล้วออกมาเช็คได้เลย เช่น อาการเปิดไม่ติดใช่ไหมครับ iPhone สิบเอ็ด อ่า เปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้า พอเราแยกบอร์ดเสร็จปุ๊บ เราเอาบอร์ดเนี่ย บอร์ดบนเนี่ยมาเปิดก่อนเลย นะครับ ใส่แบตเตอรี่ ใส่จอแล้วก็แพรชาร์จเสียบเข้าไป หากมันเปิดติด นะครับ นั่นแสดงว่าไม่บอร์ดล่างมีปัญหาก็จุดเชื่อมต่อ ต่างๆมันมีปัญหา ก็ลองดูนะครับ เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับนี่ของผมก็สิ้นสุดแล้ว ที่เหลือก็รอประกบบอร์ด เจอกันคลิปหน้าทุกคน สวัสดีครับ